สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 26 ตุลาคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คู่แรกครับบาร์เซโลนาชนะชัคตาร์โดเนต2-1 ครับ คู่ที่ 2 ครับเฟเยนูชนะลาซิโอ3-1 ครับ คู่ที่ 3 ยังบอยแพ้ให้กับแมนซิตี้1-3 ครับ คู่ที่ 4 ปารีสแซงแชร์กแมงชนะเอซีมิลาน3-0 คู่ที่ 5 นิวคาสเซิลแพ้ให้กับดอร์ทมุนด์0-1 ครับ คู่ที่ 6 เซลติกเสมอกับทางด้านแอตมาดริด2-2 ครับ คู่ที่ 7 รอแยนอันเวอร์แพ้ให้กับปอร์โต้1-4 ครับ และคู่สุดท้ายของวันนี้ครับออร์บี้ไลซิกชนะเซเวนาสเวดดา3-1 ครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว i มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับลีกยูโรป้าลีก คู่แรกครับโอลิมเปียกอดพบกับเวสต์แฮม คู่ที่ 2 สดวอกราดพบกับอตาลันตา คู่ที่ 3 โอลิมปิกมาร์เซยพบกับ AEK เอเธนศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก คู่แรกครับอัสอันมาพบกับแอตตันวิลล่า คู่ที่ 2 ครับลีนพบกับสโลวานบราติสลาวาและคู่สุดท้ายของวันนี้ครับเฟเนบาเช่พบกับลูโดโกเรตครับ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.linkdoball.com หรือ @line @linkdoll สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ